ผู่อีจักรพรรดิองค์สุดท้ายของราชวงศ์ชิง ชีวิตในค่ายคุมขังอาชญากรสงคราม วันที่ 15 สิงหาคม 1945 จักรพรรดิญี่ปุ่นประกาศยอมแพ้สงคราม วันที่ 19 สิงหาคมในปีเดียวกันจักรพรรดิผู่อีโดยสารเครื่องบินกองทัพญี่ปุ่นจากสนามบินตงถาเมืองเซินหยาง เพื่อหลบหนีไปประเทศญี่ปุ่นแต่ถูกกองทัพสหภาพโซเวียตจับตัวไว้ หลังจากนั้นก็ถูกส่งตัวไปคุมขังที่เรือนจำพิเศษไซบีเรียคาบารอฟหมายเลข 45 ระหว่างที่ถูกคุมขังโดยสหภาพโซเวียต เนื่องจากผู่อีมีฐานันดรพิเศษจึงได้รับอภิสิทธิ์ต่างๆ แต่ก็ยังอยู่ภายใต้การควบคุมของโซเวียต ต่อมาผู่อีถูกส่งตัวไปขึ้นศาลทหาร International Military Tribunal for the Far East เพื่อเป็นพยานชี้ว่าญี่ปุ่นเป็นผู้กระทำการทั้งหมดในเหตุการณ์ที่บุกรุกรานประเทศ